สองพี่น้องหิวโหยจนต้องขายแหวนวงสุดท้ายของแม่ในร้านทองเก่าๆกลางหมู่บ้านเงียบๆเด็กหญิงมองแหวนในมือน้ำตาคลอเธอไม่อยากปล่อย แต่พี่ชายจับมือเธอแน่นเราต้องกิน ทันใดนั้นประตูร้านเปิดออกเอง ลมหนาวเย็นจัดพัดเข้ามา ชายในสูทดำสูงสง่าสวมหมวกก้าวเข้ามาเงียบๆไม่มีเสียงฝีเท้าแต่เงาของเขากลับยาวเหยียดเลื้อยไปทั่วร้าน ดวงตาสีทองคู่หนึ่งจ้องมาที่เด็กหญิงทำให้เธอสั่นไปทั้งตัว ขายแหวนให้ข้าไหม เสียงเขาเย็นเยือกดังก้องในหัว เด็กหญิงยื่นแหวนไปด้วยมือสั่นๆชายคนนั้นรับไปแหวนในมือเขาส่องแสงสีทองแปลกตา ทันทีที่แหวนเปลี่ยนมือทั้งหมู่บ้านเงียบสนิท เสียงคนเสียงลมเสียงนกหายไปหมด หน้าต่างบ้านทุกหลังเปิดออกเงาร่างผู้คนยืนเรียงรายดวงตาสีทองสว่างขึ้นพร้อมกัน ทุกคู่ตาจ้องมาที่เธอ ชายในสูทก้มลงกระซิบข้างหูเธอเบาๆเจ้าคือคนต่อไป เงามืดเริ่มเลื้อยขึ้นพันข้อเท้าเธอมือพี่ชายที่จับอยู่กลับเย็นเฉียบ เด็กหญิงเงยหน้ามองพี่ชายแต่เขากลับยิ้มเย็นดวงตาสีทองลุกวาวเหมือนคนอื่นๆเธอหอบหายใจร่างสั่นสถานเงามืดโอบรอบตัวเธอแน่น ก่อนเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหัว เจ้าคือผู้สืบทอดของข้า ไฟตะเกียงในร้านดับลงเหลือเพียงความเงียบ กับแหวนสีทองที่ส่องแสงสลัวอยู่บนมือเธอ